สวัสดีครับ เอช เอ็ม Auto Car ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมรถผ่อน สี่พัน กว่าบาทปีใหม่ๆนะครับผมตัวเนี้ยเป็นตัว Toyota yaris Ative นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดสอง J นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันไฟเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยครับ ตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับผม ตัวนี้อ่ากระจังหน้าตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัดดำนะครับล้อตัวนี้ยังเป็นล้อกระทะอยู่แต่เรามีครอบล้อแม็กมาให้นะครับโอเค กระจกตัวนี้ถ้าเป็น J Eco เนี่ยเป็นเป็นปรับมือตัวนี้เป็นไฟฟ้าให้แล้ว ตัวมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ งานสีของรถคันนี้เราเก็บงานรอบคันมาให้แล้ว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมไฟท้ายมาดูใกล้ๆเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยลานยังใหม่ๆอยู่นะครับ สัญลักษณ์ Ativ Yaris อยู่ครบ โลโก้เงาๆนะครับผมน่าเราดูเรียบเก็บงานให้เรียบร้อย เรามาดูภายในกัน โอเค ภายในนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราทำการสปารถดูดฝุ่นมาอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลขไมล์เนี่ยเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับปีสิบเจ็ด ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้นะครับไปดูด้านหลังกันนะ โอเคครับ มาดูด้านหลังครับ โอเค ภายในเงาเงาหอมหอมเหมือนใหม่เลยครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปกันนะครับ เชิญด้านหน้าครับผม ตัวเนี้ย Toyota yaris Ative นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม หนึ่งจุดสอง J นะ ตัวเนี้ยสนนราคาอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พัน กว่าบาท เจ็ด ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมสามารถสอบถามเข้ามากับผมได้เลยนะครับ ตู้ เอช เอ็ม Auto Car นะครับผม สวัสดีครับ